แต่มัน
ทำไมเวลาสมมุติว่าเป็นสมมุติเป็น
ก็มันดีนะคือแบบสมมติให้เราได้ AF แล้วแบบสมมติว่ามหาลัยสนับสนุนเงี้ย
AF ไปอย่างเงี้ยแล้วมหาลัยเขาจะให้ไปออกงานออกเงินอย่าง
เราก็ต้องตั้งใจเรียนแบบสุดๆแล้ว
อ๋อเลิศ
งี้
ก็แบบให้เป็นอะไรให้อะไรที่มันแบบเป็นบุคคลตัวอย่างอ่ะ
อย่างนี้แบบอย่างแล้วอ่ะ
บุคคลตัวอย่าง
ทุกคน
เลยดูแบบ
ไม่คือว่าพี่เรียนคณะดนตรีไงแล้วแบบ
คือ ไอตัวศิลปินแบบ
พวกอาจารย์จะเคยสอนกันมาตั้งแต่สาธิตราม
ฉันเนี่ย คนตัวอย่าง
พูดไหมนักดนตรี
โห
เออ
คือคอนเซ็ปต์รายการก็คือแบบ
เพื่อนโอเคไหมเป็นคนดี
บุคคลที่แบบ
เพื่อนดีมากเพื่อนแต่ละคนจบเตรียมกันมาทั้งนั้นนะจ๊ะ
เป็นแบบว่ามีความดีอะไรก็กตัญญูอะไรเงี้ย
อ๋อ
เห็นหน้าอย่างนี้
แล้ว ดูเป็นคนดีอ่ะ
เหรอ
เตรียมทุกเตรียมอ่ะเตรียมน้อมเตรียมอุดมเตรียมพัดเตรียมอะไรจบกันมาหมด
ไม่หมายถึงแบบ ที่เขาเสพรายการของคนอื่นนี่เตรียมสับและจวกแหลกผมก็จบเตรียมแต่จะแบบ
เตรียมนานาชาติ
ใช่
รายการนี้ใช้ได้จริงนะครับ
คือยังไม่ใช่นานาชาติไงแค่เตรียมนานาชาติเลยได้แค่นี้
สามารถออกทีวีได้จริงๆ
เฮ้ย แรงๆก็ออกได้นั่นแหละยิ่งขายได้เลย
มันก็น่าจะแบบ คนน่าจะดูไม่รู้ว่ะ คือเห็นสังเกตไหมร่างกายที่แบบว่าจะดีๆหน่อยมันจะอยู่นานอะ เดี๋ยวพิธีกรจะเรียบร้อยแล้วแบบรายการจะแบบปลูกจิตสำนึกให้กับคนอะไรเงี้ย
มันไม่ใช่กระจีแล้วอ่ะ
อยู่นานแต่ว่าเวลากดเลือกช่องอะเลือกช่องที่มันแรงนะเวลาเราดูอะ
แต่ว่าอยู่นานเลยก็ได้
มันก็แล้วแต่คนดูด้วยมันก็มีหลายกลุ่ม
ด่าเจ็บจัง มันด่า
ไม่
มันแล้วแต่ว่า เราเป็นอะไรเราจะบริโภคอย่างนั้นไง
อะไรหรอ
แต่ถามว่าชอบอะไรแบบ
จ้าคนดีสีสังค
พูดถึงอะไรเนี่ย
ม
ที่เรียกช่องเอิร์ธ
<laughs>
ไม่เชื่อ
คนตัวอย่างใช่ไหม ดูแล้วมันได้อะไรปะล่ะ
คุยแหกโค้งเหรอ
ไม่ได้
ดูแหกโค้งแล้วดูได้เราได้อะไร
ไม่ได้เหมือนกัน
ดูแหกโค้งแล้วมันได้อะไร แล้วคุยไปเรื่อย